แนะนำการแขวนพระตามปีเกิดให้ถูกโฉลกสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นคนอาภัพอับวาสนา ทำมาหากินไม่พอเลี้ยงตนเอง ต้องอาศัยบารมีคู่ครองเป็นหลัก หากอยู่ตัวคนเดียวจะต้องลำบากมาก ควรแขวนพระเสริมบารมีเช่น พระผงยาวาสนาที่มีพระนามเกี่ยวกับโชคลาภ ท่านที่เกิดวันจันทร์ คนเกิดวันนี้แต่น้อยจะลำบาก เมื่อเลยวัยกลางคนไปจะดีขึ้นและตั้งตัวได้ ควรแขวนพระปรางลีลาเพื่อความก้าวหน้า ท่านที่เกิดวันอังคาร มักเป็นคนที่ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำ ชีพจรลงเท้า ต้องเดินทางถึงจะได้เงิน เหมาะแก่การเป็นพนักงานขายของขึ้นขึ้นลงลง หรือค้าขายระหว่างประเทศ ควรแขวนพระเกี่ยวกับการค้าขายเช่น พระสังกัจจาย พระศิวลี ท่านที่เกิดวันพุธ มักไม่เป็นที่พอใจของเจ้านายหรือผู้ใหญ่ จึงไม่ควรรับข้าราชการเพราะจะไม่ก้าวหน้า เหมาะที่จะทำมาหากินในความถนัดของตน ไม่ขึ้นกับใคร ควรแขวนพระมหาอุดที่ทำจากโลหะที่ผ่านความร้อนแล้ว จะทำให้เกิดตบะและเดชะป้องกันตัวเองได้ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี เป็นคนใจร้อน ใจน้อย ใครตักเตือนก็ไม่พอใจ ดื้อรั้น ควรอ่อนน้อมรับฟังผู้อื่นแล้วเอามาคิด ให้แขวนพระที่มีหนุมานอยู่ด้วย เพราะดวงอาสาเจ้านายเหมาะ หรือไม่ก็แขวนพระที่มีลักษณะการกวัก เช่น พระพุทธกวัก ท่านที่เกิดวันศุกร์ มีวาสนาดี เป็นนักบวชก็ก้าวหน้า เหมาะกับการควบคุมคนหมู่มาก มีลักษณะเป็นผู้นำ ควรแขวนพระที่ในหนึ่งพิมพ์มีจำนวนมากกว่าหนึ่งขึ้นไปเช่น พระเจ้าห้าองค์ พระเจ้าสิบทัศ พระตรีกาย ท่านที่เกิดวันเสาร์ โฉลกเป็นคนที่มีผู้คอยออกรับและคุ้มครองป้องกันอยู่เสมอ ทำให้ไม่ต้องลำบาก แต่เป็นคนที่อาภัพคู่ครอง แม้มีสมบัติมาก แต่ก็มักจะผิดหวังเรื่องคู่ครองอยู่เสมอ ควรแขวนพระที่มีนามทางความอ่อนนุ่ม เช่น พระนางพญา